สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหลวงพ่อท้วม วัดเขาโบสถ์ อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เหรียญรุ่นนี้ ชื่อรุ่น เสด็จ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นเนื้อทองแดง เรามาดูรายละเอียดของ เหรียญรุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราจะเห็น รูปแบบของพิมพ์ ผิวพรรณพระ ความคมชัดของพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้า เราจะเห็น เม็ดตาทั้งสองข้าง ด้านขวามือเราจะเห็นเม็ดตาลักษณะซ้อนกัน เปลือกตาจะมีซ้อนกัน ช่วงระหว่างโหนกคิ้ว จะโค้ง เป็นเบ้า รอยเหี่ยวย่นบนหน้าผาก ดูเป็นธรรมชาติ บริเวณขมับ จะยุบเป็นแอ่ง และโหนกนูนขึ้นไปทั้งสองข้าง บริเวณใบหู จมูก จะโด่งเรียวตรงสวยงาม ร่องแก้ม เรียวเล็ก ยุบลงไปเป็นแอ่ง กระพุ้งแก้ม จะยุบลักษณะเป็นแบบบุ๋มลักยิ้ม บริเวณปาก เราสังเกตดีๆ ถ้าเราเอียงขึ้น ลักษณะเหมือนจะมีลิ้น อยู่ด้านในปาก ช่วงคอ ใต้คาง จะเป็นรอยบาก สังกติโดยรอบ จะพาดครึ่งองค์ ริ้วกลีบจีวร จะคมลัดเป็นเส้น กระดูกไหปลาร้า โนนเด่นคมชัดมาก เส้นเสี้ยนในร่องของไหปลาร้าจะมีอยู่หนึ่งเส้น อักษร เป็นแท่งคมชัด ลายกนกด้านข้าง เป็นแท่งคมชัด ดูอ่อนช้อยเป็นมิติ อักษรเป็นแท่งคม เส้นขีดขนแมวตีพุ่งขึ้นไป บริเวณหูเจาะดูเป็นธรรมชาติ ลายกนกโดยรอบ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากหูเหรียญด้านบน รอยเจาะของหูเหรียญดูเป็นธรรมชาติปิ้นเล็กน้อย ขอบข้างจากการกระแทก มีปิ้นขึ้นจากด้านหน้าสู่ด้านหลัง อักษรเป็นแท่ง นูนเด่น อักขระยันต์คมแท่ง พื้นผิวเหรียญจะตึงมาก ยันตัวซ้ายมือตัวล่างของใบพัด จะเป็นเส้นซ้อน ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้กันครับ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญพลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านบน ต่อจากนั้นครับพลิกมา ด้านซ้ายมือเริ่มจากด้านบน สำหรับพุทธคุณโดดเด่น เรื่องเมตตามหานิยม เจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน แคล้วคลาดเป็นเลิศ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ